นี่คือป้าทำความสะอาดวัย สามสิบแปด ปี หลังจากลองทำสีผมครั้งแรก เจ้านายก็อยากจีบ คราวนี้จะซื้อโดยไม่บอกสามี สาวๆที่มีผมขาวและย้อมผมบ่อยๆ ไม่ต้องไปร้านตัดผมอีกต่อไป สอนย้อมผมใน สิบ นาที บีบออกมาแบบนี้ ถูให้ทั่วเหมือนสระผม รอสักครู่แล้วล้างออก ปกป้องเส้นผม ผมนุ่มสลวยเป็นเงางามหลังทำสี สีสม่ำเสมอและสวยงาม มีใช้ดีจริงๆ แค่สระผมก็สามารถเปลี่ยนผมขาวให้เป็นผมดำได้ ไม่ต้องเสียเงินหลายพันเพื่อออกไปย้อมผมแบบโง่ๆ ผมขาวขึ้นใหม่ภายในหนึ่งเดือน คุณเพียงแค่สระผมก็ให้ผมกลายเป็นสีดำ และไม่ติดหนังศีรษะหรือใบหน้า คุณยายก็มีผมสีดำหลังจากใช้มัน ดูเหมือนสาวๆ ไม่อยากแก่ก่อนวัยที่มีผมขาว คุณต้องมีสินค้านี้ ย้อมสีผมดูแลเส้นผมและบำรุงผมแบบสามใน หนึ่ง ผมย้อมสีดูธรรมชาตินุ่มสลวยและเงางาม เราเป็นโรงงานขายตรง ไม่มีพ่อค้าคนกลาง รับประกันคุณภาพของแท้จากเคาน์เตอร์ รีบซื้อจากลิงก์ด้านล่าง ส่งตรงถึงมือคุณ